น่าจะเสียชีวิตทั้งหมดแล้วค่ะไม่มีเสียงตอบรับขอความช่วยเหลือออกมาจากอาคารแล้วณตอนนี้แล้วบางจุดก็มีสัญญาณของกลิ่นด้วยเข้าสำรวจไม่ได้นะคะซึ่งอาสาสมัครกู้ภัยทั้งของไทยเขาทำงานร่วมกันนะคุณผู้ชมหลายหน่วยมากๆมาทั้งกองทัพไทยกองทัพสหรัฐมีหน่วยรบพิเศษหรือว่า Special Force เข้ามาสนับสนุนมีอิสราเอลจีนไต้หวันฝรั่งเศสค่ะซึ่งการค้นหาโซน
อืม ครับ
B กับโซน C เนี่ยมันเริ่มจะมีกลิ่นผิดปกติแต่ว่าไม่สามารถเข้าไปยังจุดนั้นได้แล้วเบื้องต้นพี่เขาก็ยืนยันนะคะว่าใต้ซากโซน B กับโซน C เจอเคสสีดำห้าราย เครื่องจักรหนักยกแผ่นปูนบริเวณโซนสองที่พบเนี่ยยังมีข้อกังวลใจเรื่องความปลอดภัยอยู่หมายถึงว่าความปลอดภัยของพนักงานคนที่ทำงานด้วยนะคะ
อืม
ของกู้ภัยณตรงนั้นด้วยเลยทำแนวทางการค้นหาเนี่ยพี่เขาบอกว่ามุ่งเน้นไปที่การตรวจสอบสัญญาณกลิ่นซึ่งด้านในอาคารไม่มีเสียงความเคลื่อนไหวที่เขาต้องการความเงียบเมื่อวานจำได้ไหมให้นายกออกจากพื้นที่ด้วย
เออ
เออให้นักข่าวออกจากพื้นที่ด้วยเพราะว่าถ้ายังมีคนรอดอะคุณผู้ชมบางคนเขายังมีแรงที่จะเคาะหรือมีแรงที่จะส่งเสียงออกมาจากลำคอเบาๆแต่ว่านะเมื่อวานนี้ไม่ได้ยินอะไรอีกแล้วค่ะ
ตอนแรกที่ขอความร่วมมือเนี่ยใช่เป็นการนำเอาเคลื่อนร่างหรือว่าวัตถุบางอย่างลงมาจากตึกไหม
เป็นร่างผู้เสียชีวิตแน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่า ปัจจุบันเนี่ยถ้าอยู่ตรงนี้ครับผมพูดตรงๆเลยเราก็ได้กลิ่นนะครับชัดเจนเลยว่าเราได้กลิ่น
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้ว เราก็ส่งเจ้าที่ขึ้นไปตรวจสอบแล้วนะครับแล้วก็ยืนยันว่าใช่จริงๆนะครับเราเลยอยากจะรีบนำเขาลงมานะครับทุกวันนี้เราสามเราพยายามยก เพื่อที่จะนำผู้เสียชีวิตอีกเจ็ดสิบกว่ารายเนี่ยกลับสู่อ้อมกอดของครอบครัวนะครับเพราะฉะนั้นขอความร่วมมือนิดเดียวครับให้เจ้าที่ได้ทำตรงนี้ก่อนเพื่อไม่ให้ภาพนี้นะครับส่งผลกระทบไปยังครอบครัวของทุกๆคนนะครับที่เขาเสียหาย
หลังจากที่ให้สัมภาษณ์เสร็จขออนุญาตปิดกั้นพื้นที่โดยรอบเลยเพราะว่าที่เหลือหลังจากนี้
ครับ
เป็นศพหมดแล้วค่ะ
โอ้โฮ
แล้วเวลาที่ลำเลียงออกมาพูดชัดพี่เขาพูดตรงเลยอ่ะคือ
พูดชัดมากเลยว่ะ
เออ
พี่เขา เออเราจะไม่ใช้คำว่าเขาไม่ให้ความหวังนะเขาแค่เอาความจริงมาพูดกับเรา
ว่า
เขาพูดความจริง
ต้องเข้าใจแล้วนะ
ใช่ค่ะ
อืม
เราต้องยอมรับแล้วในนาทีนี้แล้วพี่เขาก็พูดความจริงแล้วก็ขอความร่วมมือด้วยเอาสแลนมากั้นเอาสังกะสีมาปิดเลยไม่ให้ทำการบันทึกภาพ
อืม